ขอบคุณครับ
อ่ากิจกรรม ไซโชว์ใช่ไหมไซโชว์ อ่าปรบมือให้กำลังใจพี่เขาหน่อยอ่า กิจกรรมเปิดวันวิทยาศาสตร์นะครับ กิจกรรมไซโชว์ อืม หาเสียงหมอลำจะเข้า
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาทำการแสดงไซโชว์ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอนิสาเรืองสุวรรณ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกนกวรรณบุตรจำนง และดิฉันเด็กหญิงณธิดาชนะสงครามค่ะ การแสดงนี้มีชื่อว่า เปลี่ยนสีมหัศจรรย์ เริ่มทำการแสดงเลยค่ะ ทำไมน้ำถึงเปลี่ยนสี นั่นก็สนใจนะคะ